โอ้ ฮีโน่ รุ่นเก่าครับ KM เนาะฮีโน่ KM ครับ สีตา โอ้กระบะสวยครับ กระบะไม่วะนี่ กระบะไม่วะนี่ กระบะสวยครับเหมือนสามมิตรเลย ทำกระบะมาไหมบ่นี่ กระบะยกมาไหมบ่ กระบะนี่นะ
กระบะนี่
เออ
มากับมันเลยครับ
มากับมันเลยโอ้ ซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนี้
ซื้อ100,000ครับ
100,000
ครับ
โอ้ <laughs> ซื้อมาคุ้มแท้ซื้อมาจากไสครับนี่
โอ้ยน้องเขาขายให้
บ่ โอ้ขนาดกระบะนี่ก็100,000ก็โอ้ คุ้มสุดคุ้มเลยนี่ กระบะอย่างดีนะ
บ่ครับ
เป็นกระบะ สามมิตรเลย คล้ายๆกันนะ ซื้อมา100,000 <laughs> คุ้มมากครับ รถที่ไหนครับนี่ สวัสดีครับบ่าวบอมคนมากรถครับผม โอ้ คลิปเมื่อกี้ขึ้นไป ถ่ายข้างบนครับดูมุมมองคนขับหน่อย อากาศร้อน <laughs> ไม่มีแอร์ครับฝุ่นเยอะ <laughs> อยู่ข้างบน คลิปนี้ก็มาอยู่ด้านล่างครับ มาดูลีลาการตักดินของน้องจีนกันบ้างครับตักดินใส่10 ล้อครับ งานนี้มีทั้ง10 ล้อ6 ล้อโอ้สุดจัดจริงๆครับ กำลังตักดินใส่ฮีโน่ครับ FM 3M กระบะ3 มิตร กระบะสวยครับคันนี้ วาย อากาศก็ร้อนครับ ใส่ 11 ตักครับ 10 ล้อ มาเอาดินด้วยครับประมาณ 30 เที่ยว เอาไปลงที่บ้านท่าอินแปงครับ ส่วน 6 ล้อดำไปลงที่โคกกล่องนะ แยกกันไปครับ 6 ล้อก็มีประมาณ 4 คันครับ รถดำ 10 ล้อก็ 3-4 คันเหมือนกันครับ เป็นฮีโน่ซะส่วนใหญ่นะ ไม่เห็นมีอีซูซุเลยครับ 10 ล้อ น่าจะเต็มแล้วครับ มีทั้ง 6 ล้อ 10 ล้อครับ คันเล็กคันใหญ่ คันนี้ก็เป็นเจ้าโรโบคอปครับของเซียแล ใส่ประมาณ 7 ตักครับ 6 ล้อ 10 ล้อ 11 ตักนะ โอ้เต็มแล้วครับ ตามมาด้วยเจ้าฮีโน่ครับ แดดร้อนจัดครับวันนี้ เดี๋ยวลาไปกับคันนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ เต็มยัง เต็มแล้วครับ แถมหน่อย โอเคครับ เต็มแล้ว <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ